สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อปู่แม่ย่า พ่อตาแม่ยาย พี่อ้ายน้าสาวน้าบ่าวพี่นาง อันเป็นที่รักและเคารพของช่องโลกของเผิ่งผู้นี้ มื้อนี้เว้าไทยผู้เดียวมื้อนี้ <coughs> มากินข้าวนำกัน มื้อนี้มีหมกหน่อไม้ใส่หมู แกงขี้เหล็ก ลวกผัก แล้วก็ฮาดด้วยไข่มดแดง แล้วก็ปิ้งหมูสามชั้น มันก็สิน้ำผักผลไม้รวมอยู่นี่หลายอย่าง บักนาว บักโม่ บักนัด แล้วก็สับปะรด ผักบุ้ง ใบอีเลิศ มะเขือเทศ แอปเปิ้ล บักองุ่นแดง องุ่น โอ้ องุ่นขาว องุ่นม่วง แล้วก็ขิง กระชาย กระเทียม หัวหอม ใบตดหมา ใบกะเพรา ผักอีตู่ จำบ่ได้ หลายอย่าง บักโม่ บักโม่ก็มี กล้วยก็มี ก่อนอาหาร มื้อนี้หอม หอมสมุนไพรมัน ใบกันก็มี ใบกันก็มี มา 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 บาดนี้มา มา อู้ แกงขี้เหล็กไหม เฮ็ดหยังก็เฮ็ดกินแซ่บแล้ว พ่อใหญ่เผิ่ง ทั่วสิได้กินก็สวยอยู่ผู้เดียวเนาะ แกงขี้เหล็ก โอ้ย ส้มผักก็มี นี่ส้มผัก ส้มผักกาด เอาเห็น หมกหน่อไม้ <coughs> ฮาดด้วยไข่มดแดง <laughs> โปกหน้าด้วยไข่มดแดง หมูสามชั้น หมกหน่อไม้ ผักบุ้งลวก ข้างล่างก็อยากนำหมกหน่อไม้ก็ แกงขี้เหล็กใส่หนังพร้อม <coughs> หมูสามชั้น ปิ้งไฟอ่อนๆ เอาใบข่าห่อปิ้งไฟอ่อนๆ ให้น้ำมันมันย่อยออก แกงขี้เหล็กแข็งๆ ใส่ผักขาพร้อมไหม <coughs> มันสิเอาผักชะอมมาให้ บ่มี ได้แต่ผักขา <laughs> อาหารบ้านๆ เฮา <coughs> กินหรูอยู่บ่ได้ บ่แม่นยากนำหยัง ยากนำเงิน <laughs> ส้มผัก ปลาทู อย่าไอนะ กำลังแซ่บ แซ่บผักแกงขี้เหล็กเลย อิหยังก็แซ่บให้เพิ่น